ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้งนะครับ Thai Insider Review วันนี้เรามีรถที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงมากในโลกโซเชียลและวงการรถออฟโรดของไทย นั่นก็คือ Thai Rung TR Transformer J ห้า ปี สองพันยี่สิบหก สีแดงสุดโหดรถจี๊ปสัญชาติไทยที่หลายคนบอกว่า แค่เห็นครั้งแรกก็ต้องเหลียวมอง และบางคนถึงกับพูดว่านี่คือรถที่ทำให้คนไทยภูมิใจอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียว ถ้ามองจากภายนอกก่อนเลยสิ่งที่สะดุดตามากที่สุดคือสีแดงเข้มแบบสปอร์ตพรีเมียม สีนี้ไม่ใช่แดงธรรมดาแต่เป็นแดงที่ดูดุดันมีความลึกเงางามและให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแบบรถออฟโรดระดับโลก เส้นสายตัวถังยังคงเอกลักษณ์ของรถแนวจี๊ปอย่างชัดเจนทั้งซุ้มล้อทรงเหลี่ยมฝากระโปรงหน้าที่ดูแข็งแรงและกระจังหน้าที่ให้ฟีลรถลุยเต็มตัว แต่สิ่งที่แตกต่างคือรายละเอียดงานประกอบและการตกแต่งที่ดูทันสมัยมากขึ้นไม่ได้ดิบจนเกินไปและไม่หรูจนเสียความเป็นรถลุย ไฟหน้าเลดดีไซน์กลมแบบคลาสสิกแต่ภายในซ่อนเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้แสงสว่างคมชัดในทุกสภาพอากาศ กันชนหน้าและหลังออกแบบมาให้รองรับการลุยจริง สามารถติดตั้งวินหรืออุปกรณ์เสริมได้โดยไม่ต้องดัดแปลงมาก ช่วงล่างยกสูงจากโรงงานทำให้รถดูบึกบึนและพร้อมลุยตั้งแต่วันแรกที่รับรถ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในบอกเลยว่าหลายคนจะต้องแปลกใจเพราะนี่ไม่ใช่รถออฟโรดแบบดิบๆอีกต่อไปห้องโดยสารของ TR J ห้า สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน เบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพสูงนั่งสบายรองรับสรีระได้ดีแม้ต้องเดินทางไกลหรือขับลุยเป็นเวลานาน แผงคอนโซลออกแบบใหม่ดูทันสมัยใช้วัสดุที่แข็งแรงแต่ไม่กระด้างจนเกินไป หน้าจอกลางเป็นระบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบนำทางกล้องรอบคันและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบครบครัน ทำให้รถออฟโรดคันนี้สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมระบบต่างๆได้ง่ายระบบปรับอากาศให้ความเย็นทั่วถึงทั้งคัน ซึ่งถือว่าสำคัญมากสำหรับอากาศร้อนแบบประเทศไทย มาถึงหัวใจหลักของรถคันนี้นั่นก็คือเรื่องสมรรถนะ Thai Rung TR Transformer J ห้า สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ถูกปรับจูนใหม่ ให้แรงบิดมาในรอบต่ำเหมาะกับการขับลุยทางโหดทางชัน หรือเส้นทางออฟโรดหนักๆการตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีไม่กระโชกเกินไปแต่ก็ไม่อืดระบบส่งกำลังทำงานสอดคล้องกับเครื่องยนต์ทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้นกว่ารุ่นก่อน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ สี่คูณสี่ เป็นจุดเด่นที่หลายคนพูดถึงสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบทางลูกรังทรายหรือโคลนระบบช่วงล่างถูกปรับเซตมาให้บาลานซ์ระหว่างความนุ่มและความแข็งแรง เวลาขับบนถนนดำก็ไม่กระด้างจนเกินไป แต่เมื่อออกนอกเส้นทางรถยังคงยึดเกาะพื้นผิวได้ดีลดอาการโคลงและให้ความมั่นใจแก่ผู้ขับ ในด้านความปลอดภัย Thai Rung ใส่มาให้แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันกล้องมองรอบคันและโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบมาให้แข็งแรงเป็นพิเศษ สิ่งเหล่านี้ทำให้ ที อาร์ เจ ห้า ไม่ได้เป็นแค่รถลุยสำหรับสายออฟโรดเท่านั้น แต่ยังเหมาะกับครอบครัวหรือคนที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่ปลอดภัยและใช้งานได้หลากหลาย หลายคนอาจสงสัยว่ารถหน้าตาโหดสมรรถนะจัดแบบนี้จะขับในเมืองได้ไหมจากการใช้งานจริงต้องบอกว่า ที อาร์ เจ ห้า สองพันยี่สิบหก สามารถขับในเมืองได้ดีกว่าที่คิด การมองเห็นรอบคันค่อนข้างชัดตำแหน่งที่นั่งสูงทำให้มององค์การจราจรได้ดี แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่การควบคุมพวงมาลัยทำได้ง่าย ไม่หนักจนเกินไป ทีนี้มาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุด นั่นก็คือเรื่องราคา Thai Rung ที อาร์ Transformer เจ ห้า สองพันยี่สิบหก เปิดราคามาในระดับที่ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ โดยราคาจะขึ้นอยู่กับสเปคและออปชั่นที่เลือก แต่โดยรวมถือว่าถูกกว่ารถออฟโรดนำเข้าหลายรุ่นในตลาด ในขณะที่ได้สมรรถนะความแข็งแกร่งและงานประกอบที่ไม่แพ้กัน เมื่อมองในมุมความคุ้มค่ารถคันนี้เหมาะกับคนที่กำลังมองหารถออฟโรดจริงจัง แต่ยังอยากได้ความสะดวกสบายแบบรถยุคใหม่ เหมาะกับทั้งสายลุยสายเที่ยวสายแคมป์หรือแม้แต่คนที่อยากได้รถเท่ๆใช้ในชีวิตประจำวันและที่สำคัญคือได้สนับสนุนแบรนด์รถสัญชาติไทย ถ้าถามว่า ที อาร์ เจ ห้า สองพันยี่สิบหก มีข้อสังเกตอะไรบ้างแน่นอนว่าด้วยความเป็นรถออฟโรด ตัวรถอาจไม่ประหยัดน้ำมันเท่ารถเก๋งหรือ เอส ยู วี ทั่วไปและขนาดตัวรถอาจไม่เหมาะกับบางพื้นที่จอดในเมืองแคบแคบแต่ถ้าคุณเข้าใจคาแรคเตอร์ของรถประเภทนี้ ข้อจำกัดเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่รับได้ สรุปแบบตรงไปตรงมา Thai Rung ที อาร์ Transformer เจ ห้า สองพันยี่สิบหก สีแดงสุดโหดคือหนึ่งในรถออฟโรดที่น่าสนใจที่สุดของปีนี้ ทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและราคารถคันนี้ไม่ใช่แค่กระแสแต่เป็นรถที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยได้อย่างชัดเจน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถแนวจี๊ปชอบความดุดันแข็งแกร่งและอยากได้รถที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ที อาร์ เจ ห้า สองพันยี่สิบหก คือรถที่คุณควรไปเห็นตัวจริงสักครั้ง แล้วคุณอาจจะหลงรักมันเหมือนกับหลายๆคนที่ได้สัมผัสมาแล้ว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai Insider Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถเด็ดๆจากทั่วไทยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้งนะครับ Thai Insider Review วันนี้เรามีรถที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงมากในโลกโซเชียลและวงการรถออฟโรดของไทย นั่นก็คือ Thai Rung TR Transformer J ห้า ปี สองพันยี่สิบหก สีแดงสุดโหดรถจี๊ปสัญชาติไทยที่หลายคนบอกว่า แค่เห็นครั้งแรกก็ต้องเหลียวมอง และบางคนถึงกับพูดว่านี่คือรถที่ทำให้คนไทยภูมิใจอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียว ถ้ามองจากภายนอกก่อนเลยสิ่งที่สะดุดตามากที่สุดคือสีแดงเข้มแบบสปอร์ตพรีเมียม สีนี้ไม่ใช่แดงธรรมดาแต่เป็นแดงที่ดูดุดันมีความลึกเงางามและให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแบบรถออฟโรดระดับโลก เส้นสายตัวถังยังคงเอกลักษณ์ของรถแนวจี๊ปอย่างชัดเจนทั้งซุ้มล้อทรงเหลี่ยมฝากระโปรงหน้าที่ดูแข็งแรงและกระจังหน้าที่ให้ feel รถลุยเต็มตัว แต่สิ่งที่แตกต่างคือรายละเอียดงานประกอบและการตกแต่งที่ดูทันสมัยมากขึ้น ไม่ได้ดิบจนเกินไปและไม่หรูจนเสียความเป็นรถลุย ไฟหน้าเลดดีไซน์กลมแบบคลาสสิกแต่ภายในซ่อนเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้แสงสว่างคมชัดในทุกสภาพอากาศ กันชนหน้าและหลังออกแบบมาให้รองรับการลุยจริง สามารถติดตั้งวิน หรืออุปกรณ์เสริมได้โดยไม่ต้องดัดแปลงมาก ช่วงล่างยกสูงจากโรงงานทำให้รถดูบึกบึนและพร้อมลุยตั้งแต่วันแรกที่รับรถ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในบอกเลยว่าหลายคนจะต้องแปลกใจเพราะนี่ไม่ใช่รถออฟโรดแบบดิบๆอีกต่อไปห้องโดยสารของ TRJ ห้า สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน เบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพสูงนั่งสบายรองรับสรีระได้ดี แม้ต้องเดินทางไกลหรือขับลุยเป็นเวลานาน แผงคอนโซลออกแบบใหม่ดูทันสมัยใช้วัสดุที่แข็งแรงแต่ไม่กระด้างจนเกินไป หน้าจอกลางเป็นระบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบนำทางกล้องรอบคันและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบครบครัน ทำให้รถออฟโรดคันนี้สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่ายระบบปรับอากาศให้ความเย็นทั่วถึงทั้งคัน ซึ่งถือว่าสำคัญมากสำหรับอากาศร้อนแบบประเทศไทย มาถึงหัวใจหลักของรถคันนี้นั่นก็คือเรื่องสมรรถนะ Thai Rung TR Transformer J ห้า สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ถูกปรับจูนใหม่ ให้แรงบิดมาในรอบต่ำเหมาะกับการขับลุยทางโหดทางชัน หรือเส้นทางออฟโรดหนักๆการตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีไม่กระโชกเกินไป แต่ก็ไม่อืดระบบส่งกำลังทำงานสอดคล้องกับเครื่องยนต์ทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้นกว่ารุ่นก่อน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ สี่คูณสี่ เป็นจุดเด่นที่หลายคนพูดถึงสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบทางลูกรังทรายหรือโคลนระบบช่วงล่างถูกปรับเซตมาให้บาลานซ์ระหว่างความนุ่มและความแข็งแรง เวลาขับบนถนนดำก็ไม่กระด้างจนเกินไป แต่เมื่อออกนอก